สวัสดีครับ ปัญหาชาติยิ่งใหญ่ไร้ขอบเขต ล้วนมีแต่ปัญหาพิเศษที่ยิ่งใหญ่ โรคโควิดเลวร้ายเพิ่งผ่านไป แต่แค่ผ่านยังไม่ไปให้ระวัง ปัญหาแรงงานเถื่อนเกลื่อนถนน ถ้าจะมองเขาแค่คนค้นหาหวัง ยิ่งนับวันยิ่งมากยากจะพัง ต้องระวังเร่งระงับส่งกลับคืน ปัญหาภัยซึ่งซึ่งหน้ายาเสพติด อยู่รอบทิศมอมเมาเศร้าสุดผืน ทั้งผู้เสพผู้ค้าว่าคลึกคลื้น คนส่วนมากอยากสะอื้นขืนข่มใจ คอร์รัปชันเกาะชิดติดจนเกลอะ จนเปื้อนเปลอะทุกวงการเกินแก้ไข แล้วอย่างนี้รัฐจะทำกันอย่างไร ถ้าทำไปโกงไปไม่เคยพอ ยังโชคดีที่วันนี้ปิดปากม้า บัญชีหลอกเอาเงินตาแบบนกต่อ การพนันออนไลน์ได้เจอต่อ มิจฉาชีพอดไปต่อก็โอเค เก่าไปใหม่มาน่าฉงน สังคมคนไม่หยุดนิ่งก็จบเห่ สถานบันเทิงครบวงจรบ่อนเกเร ถ้าไทยเฮก็ใจหายตายก่อนตาย ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ ได้เห็นสิ่งใดที่ไม่เที่ยง โดยความไม่เที่ยง ได้เห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ โดยความเป็นทุกข์ ได้เห็นสิ่งที่เป็นอนัตตา โดยความเป็นอนัตตา ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตย่อมดีตามมานะครับ